กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของโครงข่ายการคมนาคม การแก้ไขปัญหาจราจร ลดอุบัติเหตุ และอำนวยความสะดวกในการเดินทาง ปัจจุบันทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสอง หรือทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองที่มีลักษณะไม่เต็มวง บางช่วงมีสองช่องจราจร ไม่เพียงพอกับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับแนวเส้นทางมีทางแยก จุดตัดกับทางหลวงสายสำคัญหลายจุดที่ควบคุมการจราจร ด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร จึงทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดเกิดความล่าช้าไม่คล่องตัว กรมทางหลวง โดยสำนักสำรวจและออกแบบ มีแนวคิดในการสำรวจและออกแบบปรับปรุง ขยายทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมทั้งปรับปรุงทางแยกให้สามารถรองรับการเดินทางที่มีปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา บริษัท เอ ทเวนตี้วัน คอนซัลแทนท์ จำกัด มหาวิทยาลัยบูรพา และบริษัท ที แอล ที คอนซัลแทนท์ จำกัด ให้ร่วมกันสำรวจ และออกแบบรายละเอียด โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง สี่ ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสอง ทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร รวมระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร ครอบคลุมงานด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจและการลงทุน สิ่งแวดล้อม ตลอดจนการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยมีพื้นที่ศึกษาจากกึ่งกลางแนวเส้นทางออกไปข้างละ ห้าร้อย เมตร พาดผ่านอำเภอเมืองกำแพงเพชร ใน หก ตำบล ได้แก่ ตำบลนครชุม ตำบลท่าขุนราม ตำบลในเมือง ตำบลเทพนคร ตำบลสระแก้ว และตำบลหนองปลิง เพื่อให้การออกแบบทางหลวงตอบรับกับสภาพปัญหา สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่ สามารถเชื่อมโยงการคมนาคมอย่างเป็นระบบ โครงการจึงกำหนดให้มีการศึกษารูปแบบ ทางแยกต่างระดับที่เหมาะสม ในบริเวณทางแยกตัดทางหลวงสายสำคัญ สี่ แห่ง ได้แก่ แยกทางหลวงหมายเลขหนึ่ง หรือแยกทุ่งเศรษฐี แยกมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร แยกทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดสี่ และแยกทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้า รูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสม บริเวณแยกทางหลวงหมายเลขหนึ่ง หรือแยกทุ่งเศรษฐี ได้แก่การก่อสร้างสะพานยกระดับบนทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ทิศทางขาล่องร่วมกับสัญญาณไฟจราจร โดยก่อสร้างสะพานยกระดับหนึ่งทิศทาง บนทางหลวงหมายเลขหนึ่ง รองรับการเดินทางจากจังหวัดตาก ไปจังหวัดนครสวรรค์ ความยาว หกร้อยสามสิบ เมตร ความสูงช่องลอดไม่น้อยกว่า ห้าจุดห้าศูนย์ เมตร ปรับปรุงช่องทางการจราจรทางหลวงหมายเลขหนึ่งรองรับการเดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์ไปจังหวัดตากและก่อสร้างสัญญาณไฟจราจรควบคุมทิศทางเลี้ยวขวารองรับการเดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์เข้าทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร ก่อสร้างและปรับปรุงช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองหรือทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชรทั้งสองทิศทางพร้อมก่อสร้างเกาะกลางแบบกดร่องและจุดกลับรถระดับพื้นห่างจากแยกทุ่งเศรษฐี สี่ร้อย เมตร รูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสมบริเวณทางแยกมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรได้แก่ก่อสร้างสะพานยกระดับร่วมกับทางแยกสัญญาณไฟจราจรโดยก่อสร้างสะพานยกระดับเป็นสะพานช่วงสั้นบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองทั้งสองทิศทางความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรความสูงช่องลอดไม่น้อยกว่าสามเมตรก่อสร้างและปรับปรุงพื้นที่ใต้สะพานข้ามแยกและติดตั้งสัญญาณไฟจราจรควบคุมการจราจรเลี้ยวขวาเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองกับถนนเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรในทิศเหนือและถนนท้องถิ่นในด้านทิศใต้ ก่อสร้างสะพานยกระดับเชื่อมต่อสะพานข้ามแม่น้ำปิงและก่อสร้างทางคู่ขนานทางด้านซ้ายและด้านขวาของสะพานข้ามแยกพร้อมทางเท้าและระบบสาธารณูปโภค รูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสมบริเวณแยกทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดสี่ได้แก่ก่อสร้างสะพานยกระดับและวงเวียนระดับพื้นโดยก่อสร้างสะพานยกระดับบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองหรือทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชรทั้งสองทิศทาง ความยาวสี่ร้อยเมตรความสูงช่องลอดไม่น้อยกว่า ห้าจุดห้าศูนย์ เมตรพร้อมก่อสร้างทางคู่ขนานทางเดินเท้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพานและวางระบบสาธารณูปโภค ก่อสร้างวงเวียนระดับพื้นเพื่อควบคุมการจราจรเลี้ยวขวาและเชื่อมการเดินทางระหว่างทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดสี่กับทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร รูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสม บริเวณแยกทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าได้แก่ก่อสร้างสะพานยกระดับและวงเวียนระดับพื้นโดยก่อสร้างสะพานยกระดับบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองหรือทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชรทั้งสองทิศทางความยาวสี่ร้อยเมตรความสูงช่องลอดไม่น้อยกว่า ห้าจุดห้าศูนย์ เมตร พร้อมก่อสร้างทางคู่ขนานทางเดินเท้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพานและวางระบบสาธารณูปโภคก่อสร้างวงเวียนระดับพื้นเพื่อควบคุมการจราจรเลี้ยวขวาและเชื่อมการเดินทางระหว่างทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้ากับทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร ทั้งนี้โครงสร้างสะพานต่างระดับทั้งสี่แห่งจะก่อสร้างเป็นสะพานช่วงยาวในรูปแบบโครงสร้างพื้นสะพานคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่องใช้ชิ้นส่วนหล่อสำเร็จ สะพานข้ามแม่น้ำปิง ปัจจุบันมีขนาด สอง ช่องจราจร และมีอายุการใช้งานมานาน การก่อสร้างจะดำเนินการรื้อสะพานเดิมและก่อสร้างสะพานใหม่ ในรูปแบบโครงสร้างพื้นสะพาน รูปแบบคานยื่นสมดุล ซึ่งการก่อสร้างโครงสร้างพื้นสะพานรูปแบบนี้ ไม่ต้องการนั่งร้านค้ำยันจากระดับพื้นล่าง เหมาะสำหรับในกรณีเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม ดำเนินการสอดคล้องกับแนวทางในการจัดทำรายงาน การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการทางหลวง ของกรมทางหลวง รวมทั้งแนวทางในการจัดทำรายงาน การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ระบุให้ทางหลวงหรือถนนที่ตั้งอยู่ใกล้โบราณสถาน แหล่งโบราณคดี แหล่งประวัติศาสตร์ หรือแหล่งอุทยานประวัติศาสตร์ตามกฎหมายในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร เข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ จากการตรวจสอบพื้นที่ศึกษาในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางของโครงการ พบแหล่งโบราณสถาน ห้า แห่ง ได้แก่ วัดตึกพราหมณ์ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร หรือโบราณสถานเมืองกำแพงเพชร วัดอาวาสน้อย วัดวิหารลอย วัดบ่อสามแสน และวัดตะแบกลายโดยการดำเนินงานที่ผ่านมาได้ตรวจวัดคุณภาพอากาศ เสียง ความสั่นสะเทือน คุณภาพน้ำผิวดิน และนิเวศวิทยาทางน้ำ และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านเศรษฐกิจและสังคม และความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการศึกษา คัดเลือกรูปแบบที่เหมาะสม พร้อมจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ ไอ อี อี ซึ่งสามารถคัดกรองปัจจัยไปศึกษาในขั้น อี ไอ เอ จำนวน ยี่สิบหก ปัจจัย หลังจากนี้จะดำเนินการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมต่างๆของโครงการ ทั้งในระยะเตรียมการก่อสร้าง ระยะก่อสร้าง และระยะดำเนินการ ที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นทั้งในด้านบวกและด้านลบ พร้อมทั้งเสนอร่างมาตรการ และแผนป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตลอดจนมาตรการติดตามและตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสมต่อไป ด้วยความตระหนักและใส่ใจต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ กรมทางหลวงจึงกำหนดให้มีการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาการศึกษา เพื่อรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ทั้งในรูปแบบการเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือ การเข้าพบผู้นำชุมชน และการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนแต่ด้วยสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงได้จัดการประชุมในรูปแบบการประชุมในพื้นที่ ร่วมกับการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ การประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนาครั้งที่หนึ่ง การประชุมเพื่อเสนอรูปแบบทางเลือก การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง รวมถึงการประชาสัมพันธ์โครงการ ผ่านเว็บไซต์โครงการ Facebook กลุ่ม ไลน์ และการติดต่อทางไปรษณีย์ โทรศัพท์ โทรสาร ตามความสะดวกของหน่วยงานในพื้นที่และประชาชน บนเส้นทางของการเดินทาง กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่น ในการพัฒนาระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ